สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 316 นะครับในตอนที่ 316 เป็นคำถามของแฟนคลับที่บอกว่าส่งหนังสือบอกกล่าวให้ใช้หนี้เงินกู้ดีไหมครับได้ไหมครับทนายส่งหนังสือบอกกล่าวให้ใช้หนี้เงินที่กู้ยืมไปได้ไหมครับสวัสดีครับทนายวีรยุทธพอดีมีคนกู้เงินผมจำนวน 200,000 บาทแล้วไม่คืนกำหนดให้จ่ายทุกวันที่ 1 ของทุกเดือนเดือนละ 10,000 บาทเขาจ่ายผมมาแค่ 20,000 บาทหลังจากนั้นก็ไม่จ่ายอีกเลยหากจะให้ทนายส่งหนังสือบอกกล่าวต้องทำอย่างไรบ้างค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ อันดับแรกเลยนะครับหาก ได้มีการพูดคุยไกล่เกลี่ยเจรจากับลูกหนี้ที่กู้ยืมเงินแล้วเขาไม่ชำระหนี้ไม่ว่าท่านจะไปที่โรงพักก็ดีไปทำสัญญาที่โรงพักหรือไม่เคยทำสัญญาแล้วไปทำสัญญาที่โรงพักหรือมีสัญญาอยู่แล้วแล้วกำหนดเวลาที่เขาต้องชำระหนี้เนี่ยมันเลยล่วงเลยนะครับกำหนดเวลาที่ได้ตกลงไว้นะครับดังนี้นะครับ ตัวผู้ให้กู้เนี่ยก็สามารถที่จะทวงถามไปยังลูกหนี้ได้นะครับว่าให้ชำระหนี้โดยอาจจะส่งหนังสือนะครับให้เขาชำระหนี้ภายในกำหนดเวลาเท่าไหร่นะครับทีนี้หลักกฎหมายนะครับในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 203 กับ 204 เขาบอกว่าอะไร 203 คือกรณีที่การชำระหนี้ในสัญญากู้ยืมเงินเนี่ยไม่ได้กำหนดลงไว้แน่นอนส่วนมาตรา 204 เนี่ยเป็นการชำระหนี้ที่ผิดนัดตามกำหนดเวลาที่ตกลงกันไว้นะครับ ในมาตรา 203 เนี่ยเขาบอกว่าการชำระหนี้ที่ไม่ได้กำหนดลงไว้โดยแน่นอนเนี่ยหมายความว่าอะไร ถ้าเวลาชำระหนี้ อันจะพึงชำระนั้นมิได้กำหนดลงไว้นะครับ เจ้าหนี้ย่อมจะเรียกให้ชำระหนี้ได้โดยพลันและฝ่ายลูกหนี้ก็ย่อมจะชำระหนี้ของตนได้โดยพลันดุจกันนะครับ ส่วนวรรค 2บอกว่าถ้ากำหนดเวลาไว้แต่หากกรณีเป็นที่สงสัย สันนิษฐานว่าเจ้าหนี้จะเรียกให้ชำระหนี้ก่อนถึงเวลานั้นหาได้ไม่แต่ฝ่ายลูกหนี้จะชำระหนี้ก่อนกำหนดนั้นก็ได้ ส่วนในมาตรา 204 ในการ ที่ลูกหนี้ผิดนัดตามกำหนดเวลาที่ตกลงไว้คืออะไรคือในมาตรา 204 คือถ้าหนี้ถึงกำหนดชำระแล้วและภายหลังจากนั้นเจ้าหนี้ได้ให้คำเตือนลูกหนี้แล้วลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ลูกหนี้ได้ชื่อว่าผิดนัดเพราะเขาเตือนแล้วถ้ากำหนดเวลาชำระหนี้ตามวันแห่งปฏิทินและลูกหนี้ไม่ได้ชำระหนี้ตามกำหนดท่านว่าลูกหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัดโดยมิพักต้องเตือนเลยนะครับ ก็คือนะครับการที่ลูกหนี้จะตกเป็นผู้ผิดนัดนะครับมันจะมีอยู่2อย่างคือไม่ได้กำหนดเวลากับกำหนดเวลานะครับตามวันปฏิทินเช่น กำหนดชำระหลังวันกู้ยืมเงินทุกวันที่1ของทุกเดือนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือชำระต้องชำระไม่น้อยกว่าเดือนละ 10,000 บาทชำระมา 5,000 บาทอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ผิดนัดนะครับโดยหลักแล้วการเป็นผู้ผิดนัดเนี่ย ทุกคดีส่วนมากก็จะต้องส่งหนังสือบอกกล่าวเพื่อทวงถามให้ลูกหนี้ชำระหนี้ก่อนตัวเจ้าหนี้จึงจะมีอำนาจฟ้องต่อศาลเป็นโจทก์ฟ้องต่อศาลได้หากบางคดีไม่ได้ส่งไปลูกหนี้สู้ว่าไม่ได้ส่งหนังสือบอกกล่าวทวงถามมาก่อนล่วงหน้า เจ้าหนี้จึงไม่มีอำนาจฟ้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อบกพร่องของเรา ดังนั้นการที่เราจะฟ้องเขาเราก็ควรจะต้อง ให้ทนายความเนี่ยส่งหนังสือทวงถามหนี้ไปก่อน ให้เขาชำระหนี้ภายในกำหนด 7 วัน 15 วันนะครับ หากเขาไม่ชำระจึงจะฟ้องร้องบังคับคดีต่อศาลได้นะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ทนายก็จะคิดที่ 3,000 บาทนะครับชำระค่าใช้จ่ายก่อนส่งหนังสือจดหมายให้แก่ลูกหนี้ทางไปรษณีย์นะครับ 3,000 บาทนะครับ ใช้อะไรบ้างใช้เอกสารก็คือสัญญานะครับ เลขบัญชีของคุณนะครับ ว่าให้เขาโอนบัญชีให้คุณเลขที่บัญชีอะไรธนาคารอะไรสาขาอะไรนะครับ ก็หลักในเบื้องต้นมีเท่านี้นะครับ ถ้าชอบในตอนที่ 316 เรื่องหนังสือบอกกล่าวให้ใช้หนี้เงินกู้ได้ไหมครับ ก็ตอบว่าได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ